สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันอีกตามเคยนะคะทุกวันอังคารและวันศุกร์เป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมจดหมายฝากของท่านยอห์นนะคะซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าจดหมายจากสาวกผู้เป็นที่รัก ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำดีไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระองค์ร่วมกันขอการทรงนำจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟัง ที่เราจะได้ยินเสียงของพระองค์ตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์มาถึงเราทั้งหลายในตอนนี้ที่พระคำของพระองค์จะไม่ผ่านหูเราไปโดยเปล่าประโยชน์แต่เราจะเชื่อฟังและนำไปปฏิบัติตามจึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ตอนนี้เราก็มาถึงในพระธรรมยอห์นบทที่5ข้อที่6ถึงข้อที่12อ่านว่านี่แหละคือผู้ที่ได้มาด้วยน้ำและพระโลหิตคือพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ด้วยน้ำสิ่งเดียวแต่ด้วยน้ำและพระโลหิต และพระวิญญาณทรงเป็นพยานเพราะพระวิญญาณทรงเป็นความจริงมีพยานอยู่3ประการด้วยกันคือพระวิญญาณน้ำและพระโลหิต และพยานทั้งสามนี้สอดคล้องกันถ้าเรายังรับพยานหลักฐานของมนุษย์พยานหลักฐานของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่าเพราะว่าพยานหลักฐานของพระเจ้านั้นคือพระองค์ได้ทรงเป็นพยานอ้างถึงพระบุตรของพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระบุตรของพระเจ้าก็มีพยานอยู่ในตัวผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ได้กระทำให้พระองค์เป็นผู้ตรัสมุสาเพราะเขาไม่ได้เชื่อคำพยาน ที่พระเจ้าได้ทรงเป็นพยานอ้างถึงพระบุตรของพระองค์ และพยานหลักฐานนั้นก็คือว่า พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานชีวิตนิรันดร์ให้เราทั้งหลาย และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ ผู้ที่มีพระบุตรก็มีชีวิตผู้ที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิต ดิฉันตั้งชื่อเรื่องพระธรรมตอนนี้ว่า พยานหลักฐานที่อ้างถึงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์เป็นการยากมากที่พวกยิวเขาจะยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าเพราะการที่จะยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านั้นก็คือเป็นการยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านั้นเองเราจะเห็นว่าการตัดสิน ประหารชีวิตองค์พระเยซูคริสต์ประเด็นหนึ่งที่เขาฟ้องร้องพระองค์ก็คือว่าพระองค์ทรงอ้างตนว่าเป็นพระเจ้านะคะ ฉะนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับสังคมคนยิว และในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงยืนยันให้พวกยิวได้รู้และเข้าใจว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าเพราะมีพยานหลักฐานที่กล่าวถึงพระองค์ถึง3อย่างด้วยกัน เพราะตามกฎหมายหรือกฎบัญญัติของพวกยิวนั้นการที่จะรับความจริงนะคำอ้างใดๆก็ตามโดยเฉพาะคำกล่าวอ้างตนว่าเป็นบุคคลที่สำคัญโดยเฉพาะพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงอ้างพระองค์เองว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้านั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีพยาน 2-3 ปากด้วยกันนะคะเพราะในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม1ทิโมธีบทที่5ข้อ19ได้กล่าวไว้ว่า อย่ายอมรับคำกล่าวหาผู้ปกครองคนใดเว้นเสียแต่จะมีพยาน 2-3 ปาก อันนี้เป็นการกล่าวหาในการกระทำผิดนะคะแต่ในเรื่องของพระเยซูเป็นการกล่าวยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่19ข้อ15ได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้พยานปากเดียวยืนยันกล่าวโทษผู้หนึ่งผู้ใดไม่ว่าในเรื่องอาชญากรรมหรือในเรื่องความผิดใดๆซึ่งเขาได้กระทำผิดไปแต่ต้องมีพยาน2หรือ3ปากคำพยานนั้นจึงจะเป็นที่เชื่อถือได้นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้และดิฉันก็เชื่อแน่ว่าใน จดหมายฝากของอาจารย์เปาโลที่ได้เขียนถึงทิโมธีก็เช่นเดียวกันว่าเราไม่ควรรับคำกล่าวหาใครถ้าไม่มีพยาน 2-3 ปาก แต่เราจะเห็นว่าคริสเตียนทุกวันนี้ไม่ได้ทำตามพระวจนะตอนนี้เลย เมื่อเราฟังคำนินทาคำกล่าวหา ของผู้รับใช้หรือของคนของพระเจ้า ไม่ว่าคนหนึ่งคนใดก็ตาม แค่ปากเดียวเราก็เชื่อแล้วและก็ตัดสินสรุปไปแล้วว่าเขาเป็นผู้กระทำเช่นนั้นเช่นนี้หรือเขาเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ตามหลักการพระวจนะของพระเจ้าต้องมีพยาน 2-3 ปากและเป็นพยานที่รู้เห็นในเหตุการณ์นั้นด้วยโดยเฉพาะเป็นการกระทำผิดที่จะต้องถึงขั้นประหารชีวิตหรือเอาหินขว้างให้ตาย ท่านทราบไหมคะว่า พยานปากแรกที่รู้เห็นเหตุการณ์สมมติว่ามีคนเห็น ชายคนหนึ่งที่ทำงานในวันสะบาโตและเขาไปฟ้อง มหาปุโรหิตว่าได้เห็นคนหนึ่งที่ทำงานในวันสะบาโต เขาจะต้องเป็นพยานยืนยันวันนั้นและจะต้องมีผู้ที่รับรู้และเห็นด้วยอีก2คน แล้วเมื่อสรุปคดีที่จะต้องประหารชีวิตชายคนนั้นโดยเอาหินขว้างให้ตาย ผู้ชายคนที่ไปฟ้องคนแรกและเป็นพยานคนแรกนั้นจะต้องเอาหินขว้างคนนั้นก่อน นี่คือหลักการกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระเจ้าที่เขาปฏิบัติตามในสังคมของคนยิวนะคะและในสังคมของคนของพระเจ้าก็ควรจะเป็นเช่นนั้น เรามีการปกครองคริสตจักรเรามี กฎระเบียบในการปกครองคริสตจักรตามพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้ เมื่อเราจับใครที่ทำผิดได้คนหนึ่งคนใดเราก็ต้องมีพยานที่จะรู้เห็น และในทางเดียวกันก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราได้ยินสิ่งที่ไม่ดีจากปากคนหนึ่งคนใดที่กล่าวหาและกล่าวถึงความผิดของคนของพระเจ้าในท่ามกลางสังคมคริสเตียนเราก็ควรจะถามคนนั้นว่ามีพยานหลักฐานและคุณได้รู้เห็นในเหตุการณ์นั้นหรือเปล่า ทำไมอย่าเพิ่งเชื่อถือนะคะเอาละเราเข้ามาสู่ในเรื่องของพระเยซูคริสต์ว่าเรามีพยานหลักฐานที่ได้ยืนยัน การเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้สิ่งแรกได้กล่าวถึงน้ำเมื่อกล่าวถึงน้ำในบทบัญญัติของพระเจ้าเมื่อชนชาติยิวเมื่อเขาไปทำผิดหรือทำตัวให้เป็นมลทินตามพระบัญญัติของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้เขาจะต้องมีการชำระตัวซึ่งเป็นการเล็งถึงการชำระตนเองให้สะอาด และ เราจะเห็นว่าเมื่อถึงสมัยพระเยซูคริสต์ ก็ มีการชำระตัวและก็ได้มีพิธีหนึ่งที่กำหนดขึ้นมาซึ่งเราเรียกกันในสังคมคริสเตียนว่า พิธีบัพติศมา และพิธีบัพติศมานี่เองทุกครั้งที่เรารับบัพติศมาเราจะให้รับในพระนามไม่ใช่พระบิดาเท่านั้นใช่ไหมคะ พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือพระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นจึงจะถือว่าคนนั้นเข้าสู่พิธีการชำระตัวให้สะอาดและบริสุทธิ์แล้ว นั่นก็แสดงถึงว่าพระเยซูมีสิทธิในการชำระบาปในการยกโทษบาปนั่นก็หมายความว่าพระองค์เป็นใครคะ มีครั้งหนึ่งที่พระเยซูตรัสกับคนป่วยว่าบาปของเจ้าได้ยกแล้วใช่ไหมคนง่อยใช่ไหมคะพวกยิวไม่พอใจ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ พระเจ้าเท่านั้นที่จะมีสิทธิในการยกโทษบาปมนุษย์ คุณเป็นใครที่คุณพูดแบบนี้นะ นั่นก็แสดงถึงว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พยานที่สองก็คือพระโลหิต หรือการสิ้นพระชนบนไม้กางเขนของพระองค์นั่นเอง ในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าถ้าไม่มีโลหิตไหลออกก็ไม่มีการชำระบาป นั่นเป็นการกำหนดของพระเจ้าที่ให้พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเมสสโปดกเป็นลูกแกะของพระเจ้า มาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้เราทั้งหลายนะคะ ฉะนั้นการเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปจำเป็นจะต้องถูกฆ่าและหลั่งเลือดออกใช่ไหมคะ หลั่งโลหิตของพระองค์ออก และนั่นแสดงถึงพระโลหิตของพระองค์นั้นทรงมีฤทธิ์อำนาจในการชำระบาปของเรา ในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อ 6 ถึงข้อ 9 ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ขณะเมื่อเรายังขาดกำลังพระคริสต์ก็ได้ทรงสิ้นพระชน เพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใครจะมีใครตายเพื่อคนตรง แต่บางทีจะมีคนอาจตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าได้ทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา เพราะเหตุนั้นเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้นเราจะพ้นพระอาชญาของพระเจ้าโดยพระองค์ นั่นก็หมายความว่าเราทั้งหลายได้เป็นคนชอบธรรม เราทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ได้โดยพระโลหิตของพระองค์ และเราทั้งหลายได้พ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าก็โดยพระโลหิตของพระองค์ที่ทรงช่วยเราทั้งหลาย นั่นคือเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าพระโลหิตของพระองค์มีฤทธิ์อำนาจที่จะยกบาปโทษของเราและนำเราทั้งหลายเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า และพ้นจากการพิพากษาของพระองค์ นั่นหมายความว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจมากเลยในแผ่นดินสวรรค์นะคะ ต่อมาเรามาดูในสิ่งที่3ตามพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ก็คือ พระวิญญาณของพระเจ้าทรงเป็นพยาน ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า เมื่อพระเยซูทรงรับบัพติศมาจำได้ไหมคะว่ามีปรากฏการณ์บนท้องฟ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าตรัสว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก จงเชื่อฟังท่านเถิด เราจะเห็นว่านี่คือคำพยานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตรัสรับรองว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นก็คือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านั่นเองและก็อีกหลายตอนที่ได้กล่าวถึงการกล่าวคำพยานการรับรองว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้านะคะ และสุดท้ายก็คือในข้อที่10ถึงข้อที่12ได้กล่าวถึงว่า พระเจ้าได้ทรงกำหนดชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระเยซูเท่านั้นนั่นก็หมายความว่าความรอดการจะเข้าประตูสวรรค์การจะหลุดพ้นจากกรรมบาปและผลของบาปกรรมเวรการจะหลุดพ้นจากพระอาชญาและการลงโทษของพระเจ้า ในบั้นปลายชีวิตของมนุษย์เมื่อเราจากโลกนี้ไปซึ่งเราจะต้องรับผิดชอบผลของการกระทำของเราไม่ว่าดีหรือชั่วในโลกนี้ ขณะที่เราใช้ชีวิตในโลกนี้แต่ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ เราได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นเจ้าชีวิตของเรา เราได้ต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรา เราได้รับเอาความช่วยเหลือของพระองค์เข้ามาในชีวิตของเราโดยการยอมรับพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นเจ้าชีวิตของเรา และเราเดินตามรอยพระบาทของพระองค์นั่นแสดงให้เห็นว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์แล้ว เมื่ออาจารย์เปาโลเมื่ออัครสาวกของพระองค์ประกาศพระนามของพระองค์ครั้งแรกเขาก็ได้พูดถึงว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยยกเว้น ทางพระเยซูเท่านั้น และพระเยซูเองพระองค์ก็ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้ไม่มีผู้ใดไปสวรรค์ได้ไม่มีผู้ใดจะเข้าไปในแผ่นดินของพระเจ้าได้ยกเว้นไป ทางพระเยซูเท่านั้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกำหนด สิทธิอำนาจให้กับพระเยซูคริสต์และเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ไหมคะว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มาจุติในโลกนี้เพื่อช่วยมวลมนุษย์ให้รอดพระองค์ไม่ใช่ผู้นำศาสนาพระองค์ไม่ใช่ศาสดาพระองค์ไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ตายแล้วตายเลยแต่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย และไม่มีใครที่จะกล้าสอนเหมือนอย่างพระองค์ได้ ว่า ไม่มีใครที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ยกเว้นทางพระองค์ และใน ข้อสุดท้ายก็ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะคะ ในข้อที่ 11 12 และพยานหลักฐานนั้นก็คือว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานชีวิตนิรันดร์ให้เราทั้งหลาย และชีวิตนี้มีอยู่ในพระบุตรของพระองค์ ผู้ที่มีพระบุตรก็มีชีวิต ผู้ที่ไม่มีพระบุตรก็ไม่มีชีวิตชัดเจนไหมคะ คนที่มีพระเยซูคริสต์ในชีวิตคือคนที่มีชีวิตนิรันดร์ และคนที่มีพระเยซูคริสต์ในชีวิตนั้นก็คือเขาจะดำเนินชีวิตสำแดงให้โลกได้รู้ว่า พระเยซูอยู่ในเขา และคนจะเห็นพระเยซูอยู่ในเขา และนั่นแหละคนเช่นนี้แหละค่ะ มีชีวิตนิรันดร์ ใครอยู่ในคุณคะและสิ่งที่แสดงออกทุกวันนั้นเป็นใครกันแน่ ขอให้พระเยซูคริสต์ที่จะฉายแสงออกมาในชีวิตของเราในทุกๆวัน และขอให้คนที่จะรู้จักพระเยซูคริสต์ ผ่านการกระทำการประพฤติของเราคำพูดของเราสิ่งที่เราแสดงออกในทุกๆวัน เพราะพระเยซูอยู่ในเรา เราจึงมีชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ